อ่ะหลับตาหน่อยคนตาบอด
มองเห็นอยู่ดีอ่ะ
อ่ะคนตาบอดนะ
โอเคได้หนูนอนหลับแล้วนะ
อ่า
หนูนอนหลับแล้วนะ
ถ้าสมมุติว่า
ฮะอะไร
ถ้าสมมติว่าหนูหิวน้ำหนูจะทำยังไง
หนูก็จะไปตักน้ำแล้วก็กินน้ำ
ไม่หนูตาบอดอยู่หนูไม่ตักน้ำได้ไงหนูก็หนูก็หนูจะบอกคนอื่นยังไง
อ๋อหนูรู้แล้วหนูรู้แล้วหนูก็จะกินน้ำลายไง
ไหนไหนหนู ไหนก็หนูจะบอกไง
หนูก็จะทำแบบนี้ Where are you คนอื่นช่วยช่วยหน่อย
ไหนเนื้อหนูทำท่าไง ถ้าหิวน้ำอะหิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำทำท่าไงหิวน้ำ แล้วถ้าหิวข้าวจะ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  ทำไง เหรอ แล้วถ้าหนูถ้าบอกว่าถ้าหนูร้อนน่ะ ร้อนทำไง ร้อนเหรอเราร้อน แล้ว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 หนูจะเปิดพัดลมทำไง
ก็เดินเล่นไงก็เดินเล่น
ไม่เดี๋ยวป้าบอกอย่างทางฟังนะ หนูเป็นคนตาบอดทำไมหนูถึงไม่พูดอ่ะ
โอ้